สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch ch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA MOBILE 22 กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือกิจกรรม Treasurehunt นั่นเองนะครับ ถ้าผมออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันออกเสียงว่าอะไรนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะไปดูนะครับว่ารายละเอียดของกิจกรรมใหม่มีอะไรกันบ้างนะครับ เป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กลับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับโปรแรงโหดจัดหนักกันเลยวันนี้นะครับ วันนี้พี่มีโปรสุดพิเศษมาฝากกันอีกแล้วนะครับ ราคาแพ็คทุกแพ็คลดกระหน่ำ summer sale กันไปเลยนะครับ บอกได้เลยคำเดียวนะครับ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเขียวแพ็คฟ้านะครับ แพ็คใหญ่ในราคาเพียงแค่ 1,050 บาทเท่านั้นเองนะครับ รีบจัดกันเลยนะครับ สายเติมสายเปย์ฟีฟ่าโมบายนะครับ สะดวกปลอดภัยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย รวดเร็วทันใจใช้เวลาเพียงแค่ 3-5 นาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ไม่มี refund 100%ด้วยนะครับ แอดมินใจดีสุดๆเลยนะครับ มีได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่ ELASTIC SHOP สนใจแอดไลน์คุยได้เลยนะครับ @ElasticShop มีแอดด้วยนะครับ หรือจะกดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ มาครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของกิจกรรมกันแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เราจะมีเวลาเล่นกันทั้งหมดแค่ 14 วันนะครับ ซึ่งพูดตรงๆกันแล้วนะครับ ก็เหมือนจะเป็นอีเวนต์ย่อยนะครับ ยังไม่ใช่อีเวนต์ใหญ่นั่นเองนะครับ เหมือนกับว่าเขาเป็นอีเวนต์ที่ให้เราเล่นคั่นเวลานั่นเองนะครับ เพื่อที่ว่ารออีเวนต์ใหญ่เข้าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เอาเป็นว่าเล่นกันไปก่อนแล้วกันนะครับ มีเวลาเล่นทั้งหมด 14 วันนะครับ ตอนนี้มันก็มีเมนูภาษาไทยแล้วนะครับ ก็อาจจะทำความเข้าใจไปทีละช่องเพราะว่าเป็นภาษาไทยอ่านง่ายนะครับ ก็ผมอยากให้เพื่อนๆดูตามผมไปทีละช่องนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อม ๆ กันนะครับ แล้วก็ดูไปทีละช่องจะได้ไม่งงนะครับ ตอนนี้มันก็แบ่งออกมาเป็น 4 ช่อง เราจะมาเริ่มกันที่ช่องแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือช่องของทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะครับ หรือว่าจะเรียกว่าเป็น main หลักก็ได้นะครับ ดูทางด้านซ้ายมือก่อนเลยนะครับ อันนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับนักเล่นมือใหม่นะครับ ก็คือจะต้องเคลมฟรีทุกๆวันนะครับ สิ่งที่เราจะได้เลยนะครับ มันมีด้วยกัน 2 อันนะครับ อันแรกก็คือตั๋วทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะครับ จะได้คูณ 10 เลยนะครับ อันที่ 2 ก็คือโทเค็นสุรกายนะครับ คูณ 1 นั่นเองนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักเล่นมือใหม่พยายามจำสัญลักษณ์ให้ได้นะครับ จะได้รู้ว่าอันไหนใช้ในช่องไหนนั่นเองนะครับ ขยับถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะครับ มันจะมีให้เราเลือกเล่นอยู่ 2 อันนั่นเองนะครับ ก็เป็นแมตช์ของ VSA อีกอันหนึงก็จะเป็นแมตช์ของ Head to Head นั่นเองนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่แมตช์ของ VSA ก่อนเลยนะครับ จะใช้ตั๋วในการเล่นนะครับ ก็คือตั๋วทัวร์นาเมนต์ที่เราเคลมช่องฟรีเมื่อกี้นี้ได้นะครับ 10 อันนะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะให้เราเล่นทั้งหมด 10 ตานั่นเองนะครับ ในแต่ละ 1 วันมันจะสามารถให้เราเล่นได้แค่ 10 ตานะครับ ก็จะมีจุดข้างล่างบอกอยู่นะครับว่ามีด้วยกัน 10 ช่องนั่นเองนะครับ ถ้าเล่นแมตช์ VSA นะครับ ถ้าชนะนะครับเราจะได้ตัวความคืบหน้าเป้าหมายนะครับเป็นรูปสีเขียวอย่างนี้คูณ1นะครับถ้าเสมอนะครับจะได้ตั๋วทัวร์นาเมนต์คืนนะครับส่วนถ้าแพ้นะครับก็จะ เป็นสัญลักษณ์สีแดงๆแบบนี้นะครับคราวนี้ขยับมาในส่วนของแมตช์ head to head นะครับก็จะได้เบิ้ลเป็น2เท่าเท่านั้นเองนะครับก็คือถ้าชนะจะได้ความคืบหน้าคือคูณ2นะครับแล้วก็ถ้าเสมอก็จะได้คืน2อันเช่นกันนะครับแต่การเล่นของ head to head ก็จะต้องใช้ตั๋วละ2อันเช่นกันนะครับถัดมาในช่องของรางวัลทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะครับก็อันนี้ก็จะ refresh ทุกๆวันนะครับเพื่อนเน้นนะครับว่ามันจะ refresh ทุกๆวันนะครับมาดูอันนี้นะครับเขาก็บอกว่าถ้าเราลงเล่นแมตช์1ครั้งนะครับมันจะได้ความคืบหน้า1อันก็คืออันความคืบหน้าเมื่อกี้นี้นะครับที่มันเป็นสีเขียวเราได้มานะครับเราก็จะสามารถเปิดตรงช่องนี้ได้นั่นเองนะครับสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือตัวแต้มเกียรติยศนั่นเองนะครับคูณ250นะครับ แล้วก็ขยับถัดมาอีกช่องหนึ่งนะครับอันนี้เขาบอกว่าถ้าเราชนะ1แมตช์ ซึ่งเป็นแมตช์ของ head to head มันจะนับเป็น2แมตช์เลยนะครับก็คือเบิ้ล2เลยนะครับสำหรับค่าของความคืบหน้านะครับก็แต้มเกียรติยศก็ประมาณนี้เลยนะครับเราก็เคลมไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับก็สมมุติว่าเราเล่น10ตาเราได้ ความคืบหน้าเท่าไหร่มันก็จะเคลมไปตามนี้นะครับก็คนที่ชนะเยอะ ก็จะสามารถเคลมช่องไปเรื่อยๆนะครับตัวแต้มเกียรติยศมันก็จะขึ้นไปตามที่เราได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมาถึงช่องที่6นะครับมันก็จะเหลือแค่50แล้วนะครับสำหรับแต้มเกียรติยศนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับขยับถัดมานะครับตรงนี้เขาบอกว่าคนที่สามารถใช้ตัวแต้มเกียรติยศ ถึง 86,550 นะครับแล้วเขาบอกว่าและใช้โทเค็นอัศวินถึง 4,000 นะครับมันจะมีตัวจำนวนอยู่ข้างล่างนะครับก็คือภายใน 14 วันนี้นะครับใครใช้แต้มทั้ง 2 อย่างได้ประมาณนี้นะครับจะสามารถเคลมเป็นนักเตะเป็น Prime Icon เป็นแฟรงค์แลมพาร์ดได้เลยนะครับตำแหน่ง CM นะครับ OVR 100 นะครับเด็ดดวงเลยทีเดียวนะครับเท้าที่ถนัดนะครับเป็นขวา 5 ซ้าย 4 นะครับพลังงานก็ถือว่าโอเคแต่ skill move เนี่ยครับใช้ได้แค่ 3 ดาวเองนะครับ มาดู stat กันก็ถือว่า stat โหดอยู่เอาเรื่องเลยนะครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ boost ก็เป็น boost การส่งลูกไกลนั่นเองนะครับ ขยับถัดมาอีกอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่ารางวัลต่อเนื่องรายสัปดาห์นะครับเขาบอกว่าถ้าเราสามารถชนะ3แมตช์ติดต่อกันเลยนะครับเราจะได้ตัวแต้มเกียรติยศอันนี้คูณ500มาช่วยอีกนะครับมันจะ refresh ทุกๆ7วันนะครับอันนี้เป็นรายสัปดาห์นั่นเองนะครับมาถึงอันสุดท้ายสำหรับเป้าหมายนักเตะ EOE นะครับเราจะต้องใช้ตั๋วทัวร์นาเมนต์ถึง90ใบนะครับ ก็คือใช้90เราจะสามารถเคลมเป็นนักเตะตัวนี้ได้นะครับ ก็เป็นนักเตะ OVR 94 นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับอาคินฟินวาหรืออะไรสักอย่างนะครับก็เป็นการ์ดนี้เลยนะครับ ก็จะต้องใช้ตั๋วทัวร์นาเมนต์90ใบนะครับก็คือตั๋วทัวร์นาเมนต์ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ใครที่สามารถเล่นได้ถึง 90 นะครับ ก็คือใช้ตัวทัวร์นาเมนต์ถึง 90 ก็จะสามารถเคลมเป็นนักเตะตัวเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ข้ามมาอีกช่องหนึ่งนะครับสำหรับช่องที่2นะครับจะเป็นช่องของ dungeon นั่นเองนะครับสำหรับช่องของ dungeon นี้นะครับ เราจะใช้แต้มตัวคบเพลิงนั่นเองนะครับสำหรับตัวแต้มคบเพลิงนะครับ หาได้จากที่ไหนนะครับ ตรงนี้เป็นรายการซื้อนะครับ คนที่สายเติมก็จะสามารถใช้เพชรแดงซื้อได้นะครับ ในราคา 2,000 หรือว่า FIFA Point 800 ซื้อได้ คูณ 1 นั่นเองนะครับสำหรับคบเพลิงนะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นสายฟรีหาได้จากไหนนะครับ เขาก็เขียนอยู่เลยข้างบนนี้นะครับ อยู่ที่ภารกิจประจำวันนะครับ อันนี้มันจะ refresh ทุกๆวันนะครับก็เขียนอยู่เลยนะครับว่าหมดอายุภายใน 23 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ เราไปดูที่ภารกิจประจำวันนะครับ เมื่อเข้ามาภารกิจประจำวันนะครับ กดที่ตรงนี้นั่นเองนะครับเขาก็เขียนเลยนะครับ บอกว่าเราจะสามารถได้คบเพลิงยังไงนะครับ อันแรกก็บอกว่าเล่น skill game หรือแมตช์ในฝึกการฝึกประจำวันนั่นเองนะครับ ก็คือตัว Daily Training สามารถถ้าเราเล่นอันนั้นเราก็จะได้คบเพลิงคูณ1นะครับ อันที่ 2เขาบอกว่าทำประตูนะครับถึง 20 ประตูนะครับ ก็จะได้คบเพลิงอีกคูณ1เช่นกันนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้มันจะไม่ได้คบเพลิงแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแต้มโทเค็นอัศวินแล้วนะครับ คูณ 20 นะครับ เขาบอกว่าจะต้องชนะ 2 แมตช์ vs หรือ head to head นะครับ ลงมาอันสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าเล่น skill game หรือแมตช์ในทัวร์ลีกนะครับ ก็ที่มันเป็นตัวทัวร์ลีกสีเขียวๆนั่นเองนะครับ ก็จะสามารถได้คบเพลิงอีกคูณ1นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเคลมได้หมดทั้ง 4 ช่องเลยนะครับ ก็จะบวกโทเค็นอีก 100 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัวภารกิจประจำวันนะครับ กลับมาที่เรื่องของเรานะครับครับ อันนี้มันก็จะมีช่องให้เราเปิดนั่นเองนะครับ ในแต่ละครั้งนะครับที่เราจะเปิดเราก็ต้องมีคบเพลิงก่อนนะครับ ถึงจะเปิดได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ถึงจะเปิดได้ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเท่านั้นเองนะครับ ของรางวัลนะครับก็จะเป็น 3 อย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เน้นนะครับว่ามันจะ refresh ทุกๆวันนะครับ ก็สำหรับของรางวัลนะครับ ตัวแรกนะครับวันนี้นะครับก็เป็น GK เลยนะครับ เป็นนิกโป๊ปนั่นเองนะครับ เป็นประตูจากทีมเบอร์ลี่นะครับ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับนิกโป๊ปนะครับ ของรางวัลนะครับมันจะ refresh ทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวพอตอนประมาณสายๆของวันพรุ่งนี้นะครับ น่าจะมีตารางที่เป็นตารางของรางวัลออกนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่อยากจะรู้ว่าวันไหนมีของรางวัลอะไรบ้างนะครับ ก็ไปกดติดตามที่หน้าแฟนเพจผมไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปโพสต์ให้ไว้ที่หน้าแฟนเพจแล้วกันนะครับ คนที่อยากจะรู้ว่าของรางวัลมีอะไรบ้างนะครับ หรือว่าจะทัก แชทในแฟนเพจมาก็ได้นะครับ ผมก็จะส่งให้แล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ต้องรอมันออกมาก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แนะนำว่ามีคบเพลิงให้ได้เยอะๆก่อนแล้วค่อยเปิดนะครับ เปิดทีเดียวให้หมดนะครับ มันจะได้ของรางวัลตามที่เราคิดหรือคำนวณหรือกะเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีน้อยๆไปเปิด ผมคิดว่าเกลือแน่นอนนะครับ ขยับถัดมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไอเทมพื้นฐานนะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือตัวโทเค็นอสุรกายที่เราได้แจกฟรีจากตอนแรกนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการ เล่นนะครับ ก็จะใช้ตั๋วตัวโทเค็นอสูรกายนี้นะครับ เล่นก็จะเป็นการเล่นแมตช์แบบไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าน่าจะเล่นได้กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเล่นกับ OVR 81 เองนะครับสำหรับของรางวัลก็จะเป็นไอเทมพื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น XP Skill Boost นะครับ หรือว่าจะเป็นนักเตะนั่นเองนะครับ ส่วนอันเนี้ยมันจะ refresh ทุกๆ 1 วันเช่นกันนะครับ ขยับถัดมาอีกช่องหนึ่งนะครับสำหรับเป้าหมายนักเตะ EOE นะครับเขาบอกว่าจะต้องเอาชนะอสูรกายเห่าหอน 10 ครั้งก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับก็คือชนะตรงนี้ 10 เกมนะครับก็จะสามารถได้นักเตะเป็นนักเตะตัวนี้เลยครับเป็นโนเบิลนะครับ OVR 94 นะครับจากเวสต์แฮมนั่นเองนะครับนักเตะคนนี้ยังไม่สามารถขายได้นะครับในตำแหน่ง CDM นะครับ มาต่อกันที่ช่องที่3นะครับก็เป็นช่องของโต๊ะกลมนั่นเองนะครับก็จะเป็นตารางสุ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นวงแหวนนะครับซึ่งเพื่อนๆน่าจะเคยสุ่มกันมาบ้างแล้วนะครับจากกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะครับสิ่งที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับโทเค็นอัศวินนะครับก็ได้จากไหนก็ได้จากตรงที่เราเป็น quest รายวันที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็อาจจะมีแจกบ้างนะครับก็จะต้องใช้100นะครับในการสุ่ม1ครั้งนั่นเองนะครับแล้วเขาบอกว่าสุ่มไปเลยนะครับ10ครั้งนะครับครั้งที่11จะการันตีนักเตะได้แน่นอนนะครับสามารถซื้อได้ด้วยนะครับ 1,725 นะครับซื้อ หรือ690 ฟีฟ่า point เขียวนะครับก็จะสามารถซื้อได้คูณ25เช่นกันนะครับของรางวัลนะครับก็จะสามารถเปลี่ยนทุกๆ7วันนะครับก็คือ7วันจะเป็นตารางนี้ก่อนนะครับอีก7วันจะมีนักเตะชุดใหม่มานะครับก็นักเตะก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเยอะสุดก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับล็อบโบนะครับโรเบอร์สันนั่นเองนะครับ LB จากลิเวอร์พูลนะครับ สาย5ขวา3น่าสนใจนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างเอาที่คร่าวๆนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นแม็กทอมิเน่นะครับ OVR 95 นะครับ ตำแหน่ง CM นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มี94ก็เป็นวัตกินนะครับ93ก็เป็นคีแลนเทียนี่นะครับ CB เอ้าทำไม CB ทำไมเทียนี่มาเป็น CB เอ่ยงงเหมือนกันนะครับปกติเทียนี่จะเป็นแบ็กซ้ายนะครับการ์ดนี้มาเป็น CB เฉย ก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าไม่ชอบนักเตะอันนี้ก็โทเค็นเก็บไว้ได้นะครับเราจะสามารถไปสุ่มในสัปดาห์หน้าได้นะครับสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับขยับถัดมาอันนี้นะครับก็จะเป็นตารางนะครับเขาก็บอกว่าถ้าเราสุ่มไปกี่ครั้งนั่นเองนะครับมันก็จะเคลมของรางวัลตามนี้นะครับ มีแต้มเกียรติยศต้อง 1,500 ด้วยนะครับแต่ต้องสุ่มถึง900 ครั้งนั่นนะครับ ก็สุ่มมาเรื่อยๆนะครับสุดทางนะครับมีอะไรบ้างนะครับมาดูตรงนี้นะครับเป็น LM นะครับเป็นนักเตะ อาร์เซนอลนะครับ OVR 94 นะครับเป็นเอมิลสมิธโลนั่นเองนะครับโอ้แฟนปืน โอเคเลยนะครับ มาถึงสุดทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนักเตะจากเชลซีนะครับ เป็นลิเจมนั่นเองนะครับ OVR 96 นะครับ ในตำแหน่ง RB นั่นเองนะครับ ก็มาสักทีนะครับสำหรับนักเตะเชลซีนะครับ หลังจากที่มีปัญหาเรื่องเจ้าของทีมมาสนานนะครับ ตอนนี้ก็ปลดล็อกมาแล้วนะครับ มีนักเตะออกมาแล้วนั่นเองนะครับสำหรับลิเจมนะครับ ก็จะต้องสุ่มถึง 3,900 เลยนะครับ 39 ครั้งนะครับ ถึงจะได้เป็นนักเตะ OVR 96 ลิเจมนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ช่องสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นช่องของทีเด็ดของเรานั่นเองนะครับ ก็สิ่งที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ แต้มเกียรติยศที่เราเก็บมาตั้งแต่ในช่องแรก ๆ นั่นเองนะครับ อันนี้สามารถซื้อได้ด้วยนะครับ ใช้เพชรแดง 500 นะครับ หรือว่าฟีฟ่า Point 200 นะครับ ซื้อได้คูณ 250 นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตารางนะครับ เป็นเส้นทางนะครับที่เราจะต้องเคลมนะครับ ก็อันนี้ใช้ 200 นะครับสำหรับตัวแต้มเกียรติยศนะครับ ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ 250 นะครับ แล้วก็เขาก็บอกด้วยนะครับว่ามันมีของรางวัลทุกๆช่องนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลที่เป็นไปได้ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือตัวแพรรี่ป่านั่นเองนะครับ ซึ่งแพรรี่ป่าเอามาทำอะไรนะครับ ก็จะเอามา เปิดสุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนักเตะ OVR 70 หรือ 80 หรือว่าเหรียญหรือว่า skill boost นั่นเองนะครับ ใช้คูณ1นะครับสำหรับตัวแพรรี่ป่านะครับ มันก็จะสามารถออกได้ทุกๆช่องนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกช่องไหนเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะสามารถเคลมไปเรื่อยๆนะครับ มีเส้นทางทางแยกซ้ายแยกขวานะครับ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ขึ้นไปข้างบนเราก็จะมีนักเตะ OVR 89 ด้วยนะครับ ก็เป็นนักเตะประมาณนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเดินไปตามทางก็ได้นะครับ มาถึงแยกที่ 2 ก็จะเป็น rate OVR 91x นะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ มีฮิกกี้ด้วยนะครับ แล้วก็หรือจะเดินมาตามทางเรื่อยๆนะครับ ลงมาข้างล่างก็จะเป็น rate นักเตะ OVR 93 นะครับ มีคีแลนทิปเปียด้วยนะครับ มีดัฟฟี่นะครับ เดินมาเรื่อยๆอีกนะครับ ก็จะเป็น rate นักเตะ OVR 95 นะครับ ก็เป็นโทโมลี่นะครับ หรือจะเป็นวาร์ดี้นั่นเองนะครับ หรือจะมาสุดทางเลยก็ได้นะครับ ก็จะเป็นตัวแต้ม choice point นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เป็นภาษาไทยก็เป็นรูปกุญแจนั่นเองนะครับ รูปกุญแจเอามาทำอะไรก็จะเอามาสามารถเคลมนักเตะ OVR 96 2 ตัวนี้ได้นะครับ ให้เลือกเอานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเตอร์ลิงนะครับ หรือว่าจะเป็นมิลเนอร์จากลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ ก็สำหรับสายฟรีนะครับ ที่อยากจะรู้ว่าแต้มไปถึงไหนนะครับ เดี๋ยวพอสายๆนะครับ พอตารางมันออกเราก็จะรู้กันแล้วนะครับ ว่าสายฟรีนะครับไปได้ถึง rate นักเตะ OVR เท่าไหร่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพอตารางมันออกผมก็จะไปโพสต์ไว้ให้ที่แฟนเพจแล้วกันนะครับ เราจะมาดูกันที่ตัว Star Pass สักนิดนึงนะครับ ว่า pass ของกิจกรรมใหม่นี้มีอะไรบ้างนะครับ มาดูที่ Star Pass นะครับ ก็จะสามารถซื้อได้นะครับในราคามีด้วยกัน2 rate นั่นเองนะครับ ก็คือ 179 กับ 349 นะครับ สำหรับคนที่ซื้อ pass นะครับ ช่องแรกก็จะเป็นนักเตะ OVR 94 นะครับ ก็เป็นแดเนียลเจมส์นะครับจากลีดนั่นเองนะครับ ตำแหน่ง ST นะครับ เราก็จะสามารถเคลมได้ทั้ง2ช่องทั้งบนทั้งล่างนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เป็นสายฟรีก็จะเคลมได้เฉพาะข้างล่างนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะครับ มีอยู่ด้วยกันไม่เยอะช่องนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน 30 ช่องนะครับสำหรับตัวของรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นนักเตะ OVR 97 นะครับ CDM นั่นเองนะครับ เป็นรอยคีนนะครับ เป็น นักเตะ อันนี้เขาเป็นเขียนว่าเป็นนักเตะ Nottingham Forest นะครับ จริงๆก็เป็นนักเตะแมนยูอย่างที่รู้กันดีอยู่นะครับ โอ้ skill move 2ดาวเองครับตำแหน่ง CDM ส่วนข้างล่างนะครับ สายฟรีก็มีรางวัลปลอบใจให้เป็นเฟอร์ดินานนะครับ OVR 94 นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว Star Pass ของกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ store สักนิดนึงนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เป็น อันแรกนะครับเป็นนักเตะ ตัวนี้เลยนะครับ เป็นเอียนรัตนะครับ OVR 98 นะครับ อันนี้ก็จะต้องใช้สุ่มนะครับ ก็คือ FIFA Point 200 นะครับ หรือว่า 500 เพชรแดงนะครับ อันนี้ก็สุ่มไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะการันตีในช่องที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูแพ็คต่อไปนะครับ ว่ามีแพ็คอะไรอีกนะครับสำหรับแพ็คต่อมานะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นแจ็คกิลิตนะครับ OVR 97 นะครับ อันนี้ก็ส่วนแพ็คนี้นะครับ มันก็จะเปิดไปเป็นทีละช่องนะครับ ก็คือจะต้องเปิดไปทีละช่อง แล้วมันก็จะไปการันตีในแพ็คที่ 5 นะครับสำหรับแจ็คกิลิตนะครับ ขยับถัดมาอีกช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องของมงกุฎนั่นเองนะครับ ใช้ 500 FIFA Point นะครับ หรือว่า 1,250 เพชรแดงนะครับ สุ่มในการสุ่มนะครับ สิ่งที่เราควรจะได้นะครับ ก็คือสุ่มเอานะครับ อันนี้ยังไม่การันตีนะครับ พวกไอเทมปกตินี้มันก็จะมีไอเทมปกติอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราจะได้ก็คืออันนี้นะครับ มงกุฎราชานะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับ มันไม่ออกง่ายแน่นอนนะครับ ซึ่งมงกุฎราชาเอาไปทำอะไรนะครับ ก็คือเอาไปแลกนักเตะในช่องถัดไปนั่นเองนะครับ ก็คือในส่วนของเมสันเมาส์นั่นเองนะครับ CAM ใน OVR 97 นั่นเองนะครับ ใช้ตัวมงกุฎ1อันนะครับ จะสามารถเคลมเป็นเมสันเมาส์ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อย่างอื่นก็จะไม่มีอะไรที่น่าสนใจแล้วนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมใหม่นะครับ ก็เพิ่งจะเข้านะครับ ผมก็อธิบายไปตามความเข้าใจนะครับ ก็ลองเล่นกันดูก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรที่มันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเกิดมันมีอะไรผิดผมก็จะไปคอมเมนต์ไว้ให้ที่ใต้คลิปเรากันนะครับก็จริงๆแล้วตัวผมเองก็ยังไม่ได้เล่นเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากิจกรรมมันเพิ่งเข้านั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สั้นๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
I just need to clear my head. I just need to.